มาดูครับวันนี้ โอ้ย นี่ครับเป็นกระแสเลยตอนนี้ดู ส่วนที่อร่อยไม่ใช่ส่วนเนื้อนะครับคุณลูกค้าเนี่ยดู อือหือ มันมาก ส่วนที่อร่อยที่สุด เป็นหัว คือหัวนี่คือเราใช้วิธีนี้ครับลูกค้า เอาสาหร่ายพัน ดู เวลาทอดแล้วมันจะหอมสาหร่ายนี่ครับดูมัน อืม ที่มันอร่อยมันเป็นมันตรงนี้ ไม่ต้องเชื่อซาโจ้นะฮะลองกินดูอืมโอ้โหอ่ะดูนะฮะ อืมมันอร่อยมาก อร่อยแบบสุดๆอ่ะ ดู เนี่ย ตัวนี้จิ้มน้ำจิ้ม ตัวนี้กินเปล่าๆเลยนะเชื่อนะโจ้นะดู มากมาก ดูครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองจิ้มน้ำจิ้มดู คุณลูกค้า แทบไม่อยากกินตัวแล้วอยากกินแต่เนื้อแล้ว เอออยากกินแต่หัวแล้วดูนะครับ ดูมันเป็นความมันของกุ้งดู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 ฮะดูตรงนี้เนี่ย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  ใครยังไม่กินมาลองสั่งดูนะครับ แบบไม่ใส่น้ำจิ้มก็ได้ เนี่ยดู ลองกินดูตรงนี้ดูความหวานอยู่ตรงนี้ ผมเอาสาหร่ายห่อไว้แล้วก็ทอดกรอบๆ สุดยอด ส่วนเนื้อเราก็จิ้มน้ำจิ้มเอาเลยนะ เพราะส่วนเนื้อเขาไม่มีรสชาติเหมือนส่วนหัวเขา แป้งจะบางๆกรอบๆแต่เวลาทอดกับโบตันมันก็จะไม่กรอบมากเพราะว่าตัวแป้งมันจะไม่ติดเยอะ เดี๋ยวทีนี้จะแกะหัวแล้วจิ้มน้ำจิ้มลองดูนะ นะดู เหมือนเดิม ความมัน ตัวนี้กำลังเป็นกระแสเลยครับ ใครยังไม่กินก็ลองนะ อารุอิก็อยู่ในบุฟเฟ่หกร้อยเก้าสิบเก้าเน็ต อารุอินะถ้าไปไฮโซก็บุฟเฟ่ตัวเดียวเนี่ยหนึ่งพันเจ็ดสิบบาทเน็ต ดูครับดู อืม ลูกค้าขอโทษนะครับ ลองดูครับ ถือว่าเป็นเมนูใหม่ แนะนำ ไม่ต้องเชื่อซาโจ้ สั่งเป็นชิ้นอยู่แล้ว ลองสั่งดูสักตัวหนึ่ง ขอบคุณมากครับ